สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Zombie Diary เนาะ ก็เกมนี้ก็เป็นเกมแนวยิงซอมบี้แบบเดินหน้ายิงเนาะเป็นรูปเป็นตัวการ์ตูน 3D ไม่ใช่รูปสิผมก็จะมาเล่นให้ดูนะว่ามันเล่นยังไงเนาะแล้วก็เกมนี้เป็นเกมที่ค่อนข้างเก่าแล้วผมเล่นตั้งแต่สมัยแบบช่วงเด็กๆเด็กมากๆเราไปเริ่มกันที่ shop ก่อนแล้วกันดู shop ก่อน พวก shop นี้ก็จะมีพวกปืนเป็นอาวุธเนาะแล้วก็มีตัวละครตัวละครมี damage เลือดไม่เท่ากันนะครับแล้วก็ speed ในการเดินเนาะ นี่ก็จะเป็นพวกของเติมใช่ไหมใช่ส่วนนี้เราใช้เงินในเกมซื้อได้แล้วอันนี้คือเพิ่มเลือดเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นเกราะ นี่ก็เป็นไอ้รูปดาบนี่เป็น damage นะครับแล้วก็รองเท้านี่จะวิ่งเร็ว แล้วก็อันนี้เหมือนจะเป็น พอเราใช้แล้วมันจะมีระเบิดลงมา ทำลายฝูงซอมบี้เนาะนี่ก็จะเป็นพวกเกราะนะครับ ก็ไว้เคลียร์ซอมบี้แล้วเลือดเราก็ไม่ลดด้วยมั้งถ้าจำไม่ผิดเนาะผมก็เล่นนานละเกมนี้เพิ่งกลับมาโหลดเล่นใหม่ก็มาดูกันว่าจะรอดไหมเนาะเริ่มที่ด่านแรกเลยแล้วกัน โอเค สีแดงนี่ก็จะเป็นปุ่มยิงเนาะ ซ้ายขวาเนี่ยก็เดินได้ปกตินะครับแบบนี้มันก็จะเป็น ที่กั้นไว้เนาะเราไม่สามารถเดินไปเรื่อยๆได้เนาะ มันกั้นฉากไว้นะครับ มันก็จะมีพวกด่านที่ให้เดินจนไปถึงเป้าหมายนะครับ โอเคยังเดินไม่สุดก็ชนะละ โอเค rank S เนาะ และ rank S ก็ต่อเมื่อเราไม่โดน damage นะครับยิ่งเราโดน damage เยอะเท่าไหร่แล้วก็ ยิ่งแรงลดเท่านั้นเนาะส่วนนี้ก็จะเป็นภารกิจนะครับเราก็รับได้เนาะ First Blood ผมแนะนำช่วงต้นเกมซื้อ Desert Eagle ก็ได้เนาะถ้าเก็บตังค์ได้ก็เก็บนะครับ เก็บซื้อนี้คุ้มสุดละสำหรับช่วงต้นเกมเนาะ ไปกันต่อ เฮ้ยไอผู้หญิงนี้จะวิ่งเร็วเนาะระวังด้วยนะครับ ก็ปืนแรกๆช่วงนี้ยังใช้ได้อยู่เนาะแต่ช่วงหลังๆนี้เริ่มใช้ไม่ได้แล้วมันจะยิงค่อนข้างเบาเนาะ ไปเรื่อยๆ เกมนี้ก็เป็นเกมที่ค่อนข้างเก่าเนาะสำหรับคนที่ชอบเกมแนวนี้ก็หาลองมาโหลดเล่นได้เนาะ เพราะผมคิดว่ามันก็ค่อนข้างสนุกดีนะ สำหรับเกมนี้ เป็นเกมที่เก่าแล้วก็สนุกผมชอบนะสมัยก่อน โอเค rank S จบละ เดี๋ยวก็จะมีด่านใหม่มาเรื่อยๆเนาะ ถ้าเราเล่นไม่ผ่านเราก็สามารถเล่นด่านนั้นซ้ำได้นะครับ ตอนนี้เรามีตังค์อยู่ 5,000 แต่ต้องการอีก1,000เพื่อจะได้ 6,000 เพื่อซื้อปืนเนาะ โอเคเล่นด่านนี้ได้เราก็น่าจะได้แล้วด่านนี้เราต้องเดินไปถึงจุดหมายเนาะเนี่ยมันจะมี บอกอยู่เนี่ย17-18 เมตรนะครับ ก็เดินไปให้ถึงเนาะ โอ้เชี่ยเชี่ยเชี่ยโอ้ไม่ 100% ละไม่ได้ rank S เอ้ยเอ้ย เฮ้ยไม่ไหวอาจจะต้องซื้อ Desert Eagle มาก่อนแน่เลย ไม่ไหวจริงๆที่ตัววิ่งเร็วเยอะมากเหือแตกเชียร์ไม่ไหว โอเคเดี๋ยวเราไปเล่นอีกด่านหนึ่งก่อนเนาะเพื่อเก็บตังค์ซื้อ Desert นะครับ แล้วก็ถ้าเราเล่นไม่ผ่านเราก็ได้ตังค์มาด้วยเนาะ แต่เราได้ค่อนข้างน้อยนะครับ รองเท้านี่ก็จะวิ่งเร็วเนาะมันก็จะมี drop ของตาม map ด้วยนะครับ มันจะมีพวก วิ่งเร็วแล้วก็บวก damage บวกพลังป้องกันอะไรแบบนี้เนาะหรือบางทีก็อาจจะ drop ไอชุดเกราะมาก็ได้เนาะเป็นหุ่นยนต์นะครับ เราสามารถใช้เพื่อยิงซอมบี้ได้เนาะเรื่อยๆแล้วก็ไม่ลดด้วย แล้วก็ระยะปืนมันก็มีเหมือนกันนะครับมันไม่สามารถยิงไกลเกินระยะปืนได้เนาะส่วนกล่องนี้เราสามารถยิงเพื่อเอาของหรือว่าอาจจะเป็นซอมบี้ตกลงมาก็ได้เนาะกี้คือระเบิดนะครับถ้าเราเข้าไปมันก็จะ ระเบิดลงมาให้เลยตรงที่เราเดินไปเก็บเนาะ โอเค rank S เราได้ 6,000 ละเราไปซื้อ Desert Eagle เนาะเราก็สามารถซื้อเติมกระสุนได้เนาะเกมนี้มีกระสุนหมดนะครับก็จะลืมเช็คความพร้อมให้ดีเนาะแล้วเราก็สามารถ เติมกระสุนได้เนาะ ในเกมเลยนะครับเราแค่กดไปตรงที่ ในรูปปืนเลยมันก็จะเด้งขึ้นมาให้เราซื้อเนาะ กดแล้วก็กระสุนก็เพิ่มเลยเนาะแต่ตังค์เราก็ลดด้วยเนาะ โอเคในสีฟ้านี่คือการเปลี่ยนปืนนะครับ เนี่ยเห็นไหม Desert Eagle ที่ผมบอกมันค่อนข้างดีเนาะมันยิงนัดสองนัดก็ตายละสำหรับพวกตัวเริ่มแรกเนาะ เดี๋ยวเราจะกดตัวรูปปืนก็ได้เนาะเพื่อสลับนะครับได้เหมือนกันเนาะแล้วแต่ความถนัดเลย เฮ้ยเหี้ย บึ้มโอเค โอเคผ่านจะได้มา1,000กับอีกเพชรไอเพชรนี่ได้น้อยนะแต่ละด่านนะครับแต่ถ้าเราเก็บได้เรื่อยเราก็สามารถซื้อของที่มันค่อนข้างดีได้เนาะแล้วก็ของที่ผมแนะนำอีกอย่างหนึ่งก็น่าจะเป็นพวกปืนกลแล้วแหละ ปืนกลนี่สำคัญเนาะสำหรับพวกที่มาแบบมาเยอะๆแล้วสามารถยิงกาดได้นะครับพวกลูกซองนี่ก็จำเป็นเหมือนกันแต่เดี๋ยวผมค่อยซื้อเนาะ ไอ้พวกไม้เบสบอลนี้อย่าซื้ออะไรก็ได้นะครับก็มันไม่ค่อยคุ้มเนาะสำหรับผมนะครับก็ตัวละคร ผมคิดว่าน่าจะซื้อตัวละครที่มันเลือดค่อนข้างเยอะน่าจะดีกว่าเนาะ แต่ก็แล้วแต่คนชอบด้วยแหละ ผมก็แนะนำพวกเงินเยอะเนาะ ไอ้พวกนี้ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องซื้อก็ได้เนาะมันสามารถ drop ตาม map ได้นะครับ ก็บางตัวถ้าบางตัวก็ไม่ได้ drop นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะ drop น้อยเนาะ ก็ซื้ออันเนี้ย20 เพชรใช่ไหมแต่มันไม่เราซื้อได้นะครับแต่เราไม่ได้ถาวรเนาะ ก็บอกให้รู้นะเผื่อคน จะซื้อคิดว่าได้ถาวรนะครับนี่ก็เหมือนกันสามารถใช้ได้เนาะซื้อไปใช้ได้เหมือนกันโอเค ไปกันต่อ ไปด่านจับเวลาแล้วกันเคนี้ด่านจับเวลาเนาะแล้วก็อยู่ให้ถึงตามเวลาที่กำหนดนะครับ ตึมตึมแตก ถ้ามีตัวพวก เริ่มแรกมาไม่ค่อยเยอะแล้วก็ใช้ปืน แรกไว้ก็ได้เนาะเพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องเปลืองกระสุนด้วยเราจะได้ไม่ต้องซื้อเยอะนะครับกระสุน ผมขอไม่เปิดเสียงเพลงนะเพราะว่าเสียงเพลงกับเสียงเกมมันค่อนข้างดังเนาะมันผมพูดมันจะดูเบาไปเลยนะครับก็อาจจะรบกวนในการเล่นแล้วก็การฟังด้วยเนาะ โอเค ผ่าน แล้วก็ที่ผมอยากจะบอกก็คือไอ้พวกปืนเนี่ยที่มันล็อกๆเนี่ยเราสามารถใช้เพชรเพื่อปลดล็อกในการซื้อได้เนาะปลดล็อกได้ทุกอันเลยนะ ก็เลือกสรรก็ได้นะจะได้ปืนอะไรแล้วก็เก็บเพชรปลดล็อก นะครับ ก็ปืนกลที่ผมแนะนำก็ที่ดีที่สุดก็น่าจะเป็น P90 แล้วมั้ง ก็มี speed การยิงค่อนข้างเยอะ power ก็แรงอยู่เนาะดีกว่า Uzi Uzi ค่อนข้างเบาแต่ยิงเร็วก็จริงผมให้ภาษี P90 ดีกว่าเนาะจะซื้อ AK ก็ได้แรงแต่ speed กลางๆเนาะโอเคเราไปด่านต่อไปดีกว่า ไปด่านฆ่าซอมบี้แล้วกัน บึ้ม บึ้มบึ้มบึ้ม ส่วนรูปดาบนี้ก็จะเป็น damage เนาะแต่ damage อันนี้ค่อนข้างน้อยเนาะ เพราะมันเป็นดาบปกตินะครับ แล้วก็อยู่ไม่นานเท่าไหร่เนาะ1 2 1แตก โอเคครบ30ตัว ไปกันต่อเลย วันที่4 let's go ตัวละครเกมนี้น่ารักดีเนาะ ผมว่านะก็ถ้าใครชอบตัวละครที่น่ารักแบบนี้ก็หาโหลดกันเล่นได้นะครับก็เกมฟรีเนาะก็เป็นเกมที่ค่อนข้างเก่าเลยไม่ได้อัปเดตแล้วมั้งเกมนี้ผมคิดว่ามันจะเห็นจะมีภาค2แล้วมั้ง แต่ผมก็ไม่ได้เล่นเนาะเล่นแค่ภาคนี้แหละภาคนี้หนุกสุดละเท่าที่ผม เล่นมานะ Victory ด่านสีเขียวคืออะไร ด่านสีเขียวนี่คืออะไร ด่านสีเขียวนี่ก็คือ ด่านที่ฆ่าไปเรื่อยๆเนาะ ไม่มีวันจบนะครับก็ใครชอบแบบยิงซอมบี้เรื่อยๆก็เล่นด่านนี้ได้เนาะเล่นค่อนข้างยากเนาะถ้าใครเป็นผู้เริ่มเล่นใหม่เนาะ เพราะว่ามันจะมีพวกซอมบี้ที่เราไม่รู้จัก ที่เรายังไม่เคยเจอมาด้วยเนาะจะเล่นยากขึ้นไปอีกโอเคเราไปด่านวิ่งดีกว่า น่าจะ เจอสัตว์ประหลาดใหม่เนี่ยว่าและใส่หัวครอบ ยิงหลายทีอยู่นะกว่าจะตาย2 1 1 2 3 4ยิง4ทีตายเนาะสำหรับ Desert กับไอตัวใส่หัวครอบก็ไม่จำเป็นเราไม่ต้องใช้ Desert เปลืองก็ได้นะเพราะว่าค่ากระสุนมันก็ค่อนข้างแพงเลยเนาะ แต่ถ้ามาเยอะอย่างเงี้ยก็ต้องใช้ โอเคผ่านไปที่เรียบร้อย Victory rank S เอาไปด่านจับเวลาอีกสักด่านแล้วกันน่าจะเป็นด่านสุดท้ายละ ด่านนี้ก็มันจะมีทางสุดเนาะมันเราไม่สามารถไปได้เนาะอย่างนี้นะครับก็จะเป็นแค่นี้แหละ บึ้มโอเค พยายามกะระยะการยิงดีๆเนาะเพราะว่ากระสุนเรามันไม่ได้ไปจนสุด map เนาะ โอเคยิงยิงยิงโอเค เก็บเลือดไปก่อนแล้วกันเผื่อต้องใช้ บึ้มบึ้มบึ้มอุ้ยได้ damage มาโอเคสวย โอเคผ่านละ Victory 100% rank S โอเคครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะก็คลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับก็ ไปแล้วครับสำหรับวันนี้เจอกันครับผม